สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนชาวราศีมีนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่าทาโร่นะคะ ก็จะมาทำนายดวงชะตาให้กับเพื่อนๆชาวราศีมีนเช่นเดิมนะ ประจำประจำเป็นประจำปีเลยแหละนะคะ แล้วก็ตอนเนี้ยมันจะเข้าปี หกห้า แล้วนะคะ ก็วันนี้ก็จะเป็นช่วงกลางเดือนธันวาเนาะนีน่าก็เลยจะมาทำคลิปพิเศษให้นะคะ พิเศษตัวนี้คือเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของ อาชีพที่ถูกโฉลกกับคุณนะคะ ชาวราศีมีนในช่วงปี หกห้า คืออะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก่อนอื่นนีน่าขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนนะคะ ก็ก็เอ่อก็เข้าไปดูที่เอ่อเว็บไซต์ นีน่าทาโร่ออนไลน์ ดอท คอม ได้เลยนะคะ สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวเป็นพิเศษเลยนะคะ ก็แอดนีน่าทาโร่เข้ามาได้เลยนะคะอ่ะครบแล้วสิบใบ หนึ่งนะ จะให้ดูนะคะสิบใบนะอืม อ่ะ ขอดูซิเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็รักษาสุขภาพกันด้วยทุกคนนะคะ เออ มา ใบแรกกันเลยนะ เออ สามเหรียญ นะคะ สามเหรียญนะ เจ็ดถ้วยนะคะ อัศวินถือเหรียญ แปดดาบ ราศีมีน อืม เด็กถือถ้วย The Emperor นะคะ The Hierophant นะคะ เก้าเหรียญ The Sun ใบสุดท้ายคือสามไม้เท้านะคะ สามไม้เท้านะ โอเค ครบแล้ว คืออย่างนี้ต้องบอกก่อนนะว่าการดูดวงของนีน่าเป็นการดูดวงโดยใช้ญาณบารมีของครูบาอาจารย์นะคะ เพราะฉะนั้น การทำนายในตัวเนี้ย จะเป็นลักษณะเป็นการทำนายแบบกว้างๆ คนเป็นล้านคนบนโลกใบนี้นีน่าจะไม่ได้เจาะจงแค่คนใดคนหนึ่งนะ ต้องบอกก่อนนะ จะแบบเป็นการทำนายแบบภาพรวมๆ อย่าเพิ่งเหมารวมว่าเป็นดวงของตัวเองนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันมีอะไรที่รู้สึกว่าแบบ เอ้ย มันไม่ใช่ มันไม่ชอบแบบ มันเป็นพลังงานที่แบบเอ้ย ไม่อยากได้ ไม่อยากรับอะ อะไรประมาณนี้ก็คือตัดทิ้งออกไปเลย ลบไปเลย แล้วก็กองไว้ตรงนั้นแหละ แล้วก็ไม่ต้องเอาไปรับ ไปแต่คิด อ่า คิดแต่เรื่องแบบบวกๆเนาะ แต่น่าจะพูดไปตามที่นีน่าเห็นภาพแล้วกันเนาะ เพราะว่าช่องของนีน่าจะอวยใครไม่เป็น เพราะฉะนั้น สิ่งที่น่าเห็นภาพ มันมีกว่าคำว่าหน้าไพ่ที่ขึ้นมาสิบใบ เพราะฉะนั้นอะไรที่น่าได้ยินอะไรที่น่าได้เห็นที่ครูบาอาจารย์ท่านบอก เนี่ยจะพูดไปตามที่ครูบอกนะคะ โอเคนะ ถ้ารู้สึกว่ามันแบบมันไม่ดีก็คือไม่ต้องรับฟัง เพราะว่าน่าจะเตือนเท่านั้น เตือนเป็นการเตือนแล้วก็เป็นการชี้ทางแนะนำให้ฟังนะคะ อันนี้จะเป็นดวงที่ถูกโฉลกกับช่วงประจำปี หกสี่ ที่น่าเข้าใจว่าเพื่อนๆหลายคนนะ ลูกศิษย์หลายๆท่านเนี่ย คือเป็นอยู่ในมันอยู่ตกอยู่ในช่วงสถานการณ์ของโควิด แล้วมันแบบเศรษฐกิจมันไม่ดีบางคนน่ะ ก็คือแบบตกงานบ้าง หรือบางคนน่ะก็คือเศรษฐกิจอ่ะ เอ่อ อะไรนะ ธุรกิจไปไม่รอดบ้างก็เลยแบบเหมือนแบบมันแบบไม่ไหวแล้วตัวที่เราทำอยู่เนี่ยจะเอายังไงดีควรจะไปต่อหรือควรจะแบบ หรือแค่หยุดแค่แค่ตรงเนี้ยอะไรประมาณเนี้ยบางคนนะมันมีคำถามเยอะแยะมากมายเข้ามาหานีน่านะคะนีน่าก็จะอันนี้เป็นราศีโดยรวมเนี่ยจะแนะนำแบบโดยรวมให้ฟังเนาะโอเคทีนี้ เดี๋ยวนะ ขอดูซิว่าเป็นยังไงบ้างใบแรกของคุณนะเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามีนเนี่ย หลายๆคนนะมีทั้งแบบดวงที่เป็นแบบข้าราชการบ้างบางดวงก็จะเป็นแบบเป็นธุรกิจเอ่อเป็นธุรกิจส่วนตัวบ้างเป็นพนักงานเป็นลูกจ้างบ้างมันมีหลากหลายหลากหลายบทบาท โอเคนะคะมันแบบหลากหลายบทบาทจนแบบนี่น่าจะพยายามพูดให้ครอบคลุมให้มากที่สุดของชาวราศีมีนอ่ะ มีน <coughs> คือนี่น่า เอ่อ มันเป็นลักษณะเหมือนแบบ ที่นี่น่าเห็นภาพนะตัวของมีนอะ จะเรียบเรียงให้ฟังเพราะว่านี่น่าได้ยินที่ครูพูดบอกว่ามีนอะบางคนนะ ขอยกตัวอย่างเป็นบางคนคือนี่น่าจะแบบไม่เจาะจงใครเป็นแค่แบบไม่รู้ว่ามันจะถูกใครโดนใครก็ไม่รู้เออคือนี่น่ามองว่ามีนบางคนอะเคยทำงานราชการมาก่อน อยู่ในหน่วยงานของรัฐมาก่อนแต่ว่ามันอาจจะเป็นเมื่อหลายปีมาแล้วแล้วก็รู้สึกว่าแบบลาออกไปแล้วยังไม่ได้เกษียณนะแต่เป็นการลาออกแล้วก็มาทำเป็นธุรกิจส่วนตัวเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของแบบธุรกิจที่เกี่ยวกับแบบ import export บ้างหรือเป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจของในเครือข่ายในเครือข่ายของเอ่อครอบครัวอะไรทำนองนั้นนะคะมองว่าเป็นลักษณะประมาณนี้นะอืม ภาพที่น่าเห็นนะเออเดี๋ยวนะ ร้อน แอร์ยี่สิบสี่องศาแล้วยังแบบไม่เย็นเลยทำไมก็ไม่รู้มันทำไมมันร้อนงี้วะ <laughs> เปิดยี่สิบสี่องศาละอาจารย์บางคนบอกว่าอาจารย์ทำไมมันร้อนถ้ามันร้อนก็ถอดเสื้อสิอาจารย์ก็อยากถอดแต่มันเป็นเสื้อแบบเสื้อกล้าม อืมเสื้อกล้ามแล้วนี่น่าแบบไม่ค่อยชอบแบบออกแนวแบบโป๊ะๆไงเวลาเข้าอยู่หน้ากล้องอะไรเงี้ยให้เกียรติครูบาอาจารย์ <laughs> ว่างั้นเถอะก็ต้องหาเสื้อคลุมใส่ไม่กล้าแบบใส่แบบโชว์แบบเปิดอกเจอสายเดี่ยวอะไรเงี้ยจะให้เกียรติครูบาอาจารย์เนาะโอเค อ่ะทีนี้เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ที่นาทักเมื่อสักครู่อ่ะคือ เอ่อ น่าจะเคยทำราชการมาก่อนแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วรู้สึกว่าเหมือนราชการแล้วมันแบบบางคนน่ะทำงานราชการไปแล้วรู้สึกว่าแบบมันอึดอัดใจแล้วมันมีความฝันของตัวเองเหมือนมันถูกบีบมันถูกบล็อกอยู่แค่เฉพาะใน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 จุดสี่เหลี่ยมเล็กๆเลยลาออกนี่เห็นภาพเป็นประมาณเนี้ยบางคนนะลาออกก็ไปทำธุรกิจส่วนตัวแล้วปรากฏว่ารุ่งด้วยทำนองนั้นทำธุรกิจส่วนตัวนี่คือไม่ได้ทำอยู่ที่บ้านตัวเองนะไปทำอยู่ต่างจังหวัดค่ะแล้วรุ่งอืมเห็นเป็นภาพแบบนี้นะคะแล้วก็ เอ่อถามว่าบางคนเป็นเอ่อเป็นข้าราชการเป็นได้ไหมเป็นได้ เป็นได้บางคนเป็นข้าราชการแล้วเป็นได้แล้วก็ดีด้วยราชการนะคือน่ามองว่าของชาวราศีมีนนะทำงานราชการแล้วก็ เอ่อเป็นลักษณะเหมือนมีเกณฑ์ในเรื่องขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยหรืออาจจะหมายถึงว่าเป็นเป็นงานที่แบบ เป็นนักการเมืองก็ได้หรือ เป็นงานที่เกี่ยวกับบริษัทต่างชาติหรือเป็นงานที่เกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้บริษัทแบบต่างประเทศเป็นทหารเป็นทหารตำรวจนายพลนายพันอะไรพวกนี้คือน่ามองว่าเป็นอาชีพรองของคุณเลยนะตอนเนี้ยเป็นแบบ มันเหมือนคุณไม่เอาอะลักษณะประมาณเนี้ยแต่ถามว่าคุณได้ไหมคุณได้แต่คุณน่าจะอยู่ได้ไม่นานเพราะว่าดวงคุณจริงๆอ่ะมันเป็นธุรกิจส่วนตัวซะมากกว่าน่ามองว่าเป็นแบบนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะด้วยความที่ของชาวราศีมีนอ่ะมีความโดดเด่นในเรื่องของการใช้วาจา วาทะในการพูด มันเลยต้องแบบออกไปทางนั้นจะดีจะแบบจะดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็บางคนนะไปทำธุรกิจส่วนตัวกับ หุ้นส่วนชีวิต <laughs> ปรากฏว่ารุ่งเติบโตไปได้ไกลอะไรทำนองนั้นแล้วก็การเงินดีด้วยนะคะนี่น่ามองภาพว่าเป็นแบบนั้นนะ อืมทีนี้ขอดูเอ่ออาชีพที่แบบธุรกิจส่วนตัวที่บอกว่า ทำแล้วรุ่งแล้วดีเป็นออกแนวไหนคือนีน่ามองว่าธุรกิจที่คุณหมอทำอะเมื่อสักครู่เป็นแบบ import export เกี่ยวกับบริษัทต่างประเทศต่างชาติเนาะมีเกณฑ์ได้เป็นเจ้าสัวด้วยนะเป็นอาเจ้ใหญ่เป็นอาเสี่ยเป็นอาเฮียด้วยมองเป็นแบบนี้อืมแต่ให้ระวังด้วยการเงินเดี๋ยวมันจะเป็นหนี้ให้ระวังด้วยบางทีอะทุ่มทุ่มใหญ่จนเกินไปอะให้ระวังด้วยนะเพราะว่านีน่ามองภาพว่าตอนนี้มีนกำลังอึดอัดใจเรื่องของการเงินอยู่ในช่วงเวลาดังกล่าวรู้สึกเหมือนแบบ ตั้งเป้าเอาไว้ว่าต้องให้ได้แบบสมมติว่ามีนตั้งเป้าไว้ว่าธุรกิจส่วนตัวให้ได้เดือนละแสนอย่างเงี้ยแล้วมันเหมือนแบบ แค่เจ็ดหมื่นยังยากเลยอะ เจ็ดหมื่นยังยาก อืม นีน่าก็เลยมองภาพว่าตอนนี้รู้สึกเหมือนแบบมีนกำลังอึดอัดในเรื่องของคำว่าธุรกิจส่วนตัวบางคนน่ะมีลักษณะเหมือนแบบวางแผนเอาไว้เอาไว้ว่าแบบเฮ้ยตัวเนี้ยมันไปไม่รอด ปีหกห้าฉันจะเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนแนวใหม่เปลี่ยนอะไรประมาณนี้เลยมีนะบางคนนะ อืมมีบางคนแล้วก็บางคนน่ะ เอ่อเหมาะกับการเป็นที่ปรึกษาด้วยนะ ออกแนวเป็นแบบ เหมือนครูหมอด็อกเตอร์ เอ่อให้ความรู้ภาษาหรือแบบเป็นลักษณะเป็นนักวิชาการให้ความรู้ให้ความรู้หรือเป็นแบบออกแนวที่ปรึกษาหรือเป็นนักกฎหมายคดีเอ่อนักกฎหมายแบบ เป็นเหมือนที่ปรึกษาด้านกฎหมายอะไรประมาณนี้เออนี่น่ามองภาพเป็นประมาณนี้นะคะค่อนข้างดีอยู่นะเออถ้าจะทำเป็นในองค์กรของธุรกิจส่วนตัวของตัวเองอ่ะเป็นได้ทำได้นะคะเป็นลักษณะเหมือนแบบเขาเรียกว่าแบบอีเวนต์อ่ะ ใช่ไหมเป็นอีเวนต์เหมือนเป็นแบบฟรีแลนซ์อะบางคนนะเป็นแบบมีใครเชิญไปเป็นวิทยากร เออก็ไปอะไรประมาณเนี้ยเขาเรียกว่าเขาเรียกว่างานรับจ็อบเนาะฟรีแลนซ์อะไรประมาณเนี้ยเหมือนธุรกิจส่วนตัวอะไรประมาณนั้นแหละนะคะอ่ะโอเคมีประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวนีน่าขอดูให้นะว่าสำหรับบางท่านนะคะชาวราศีมีนนะ ที่ไปสอบข้าราชการมาแล้วนะคะอาจจะแบบบางคนเพิ่งจะไปสอบมาหมาดๆใหม่ๆเลยสอบท้องถิ่นเอาที่แบบ ท้องถิ่นเมื่อจะนี่น่าจำได้ว่าท้องถิ่นเพิ่งจะแบบเปิดสอบไปแล้วก็แบบสอบไปแล้วด้วยนะคะสอบไปแล้วด้วยเมื่อแบบกลางกลางเดือนธันวาเมื่อกี้นี่เองเนาะขอดูให้นะว่าบางคนถ้าไปสอบท้องถิ่นนะชาวราศีมีนนะคุณมีเกณฑ์สอบติดหรือเปล่าในช่วงปีหกห้านะคะ โอ้ บางคนสอบติดนะบางคนไปสอบเนี่ยบอกเลยว่าอ่านข้อสอบนี่คือเห็นทะลุปุ๊บปุโปร่งเลยแบบแบบชิลๆสบายๆแต่บางคนนะคะบางคนน่ะพลิกล็อก คือด้วยความบางทีอะประหม่าเกินไปนะคะประหม่าเกินไปอาจจะแบบคะแนนเหลื่อมเหลื่อมล้ำแค่ไม่กี่คะแนน อืมบางคนน่ะรอบนี้ไม่ผ่านต้องไปรอไปอีกรอบหน้าอะไรทำนองนั้นนะคะอืมอ่ะโอเคแต่บางคนที่สอบผ่าน คนที่สอบผ่านราชการ ขอดูให้นะว่า เอ่อ จะได้ไปอยู่ทางโซนไหนของประเทศภาคไหนของประเทศเนาะ นีน่าก็ไม่รู้ว่าสอบท้องถิ่นนี่คือแบบ คือเนี่ยพูดยกตัวอย่างง่ายๆให้ฟังอะเนาะค่ะว่าสอบท้องถิ่นสอบท้องท้องถิ่นคือแบบ มีสอบท้องถิ่นด้วยสอบกพอะไรอย่างเงี้ยด้วยเนาะเพราะว่านีน่าเองก็เคยผ่านคำว่าสอบกพมาแล้ว <laughs> สอบไม่ผ่านสอบไม่ผ่านจริงไม่ไปทางนั้นเลยแหละอ่ะโอเค อ่ะสมมติลักษณะเป็นการสอบราชการประมาณนั้นนะคะขอดูว่าเอ่อรายชื่อของคุณนะ ไปติดแถวไหนบ้าง หรือหมายถึงว่าแบบดวงจะได้ไปทางไหนเนาะคุณจะได้ไปโซนภาคอีสานแล้วก็ ภาคตะวันตกตกกับตะวันออกอะภาคตะวันออกภาคตะวันออกคือภาคอีสาน ตะวันออกเฉียงภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือภาคอีสานคุณจะได้ไปแล้วก็ภาคเอ่อภาคตะวันตกคุณจะได้ไปเพราะน่ามองว่ามีเกณฑ์ถ้าคุณจะแบบสมมติว่าถ้าบางคนนะ เอาง่ายๆสมมติน่ายกตัวอย่างของนีน่าเองถ้านีน่าไปสอบท้องถิ่นแล้วนีน่าลงลงไว้ว่าไปอยู่ตรงภาคกลางกรุงเทพหรือไปอยู่ทางโซนภาคเหนืออะไรอย่างเงี้ยชื่อนี้น่าจะไม่ติดตรงนั้นแสดงว่ารอบนี้นีน่าสอบไม่ผ่านนี่ต้องรอไปอีกทีคือรอบสองเหมือนกันกับของคุณนั่นแหละนีน่ายกภาพตัวอย่างให้ดูแบบเอาชัดๆแต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่านีน่าไปสอบแล้วนีน่าลงชื่อไว้ภาคอีอยู่ภาคอีสานแล้วก็อยู่ภาคตะวันตกแสดงว่านีน่ามีเกณฑ์สอบติดในรอบที่ในรอบแรกนะคะอันนี้คือเนี่ยยกตัวอย่างให้ฟังนะอ่ะเอาตัวเองเนี่ยไปยกตัวอย่างให้ฟังนะคะอ่ะโอเค เอ่ออันนี้คือคนที่สอบข้าราชการสอบงานราชการนะลองไปนึกดูนะว่าตัวเองน่ะไปลงสอบทางโซนแบบ เออสอบไว้แล้ว คือนี่นะไม่ไม่รู้ว่าการสอบ ไม่รู้ว่าการสอบเอ่อท้องถิ่นประมาณเนี้ยราชการเนี่ยบางคนนะ คือไปสอบไว้แล้วแล้วก็มีสิทธิ์เลือกได้เลยหรือเปล่าหรือต้องรอให้แบบมีรายชื่อผ่านก่อนแล้วถึงจะมีสิทธิ์เลือกว่าจะไปอยู่ตรงจุดไหนอาจอาจจะเป็นประมาณนั้นก็ได้แต่ถ้าบางคนว่าอาจารย์หนูไม่ได้ไปสอบท้องถิ่นนะไม่ได้ไปสอบกพแต่สอบอย่างอื่นนะเป็นราชการน่ะเป็นทหารตำรวจนายพลนายแพทย์นายพันอะไรเงี้ยได้หมดคือก็มีเกณฑ์ว่าได้แต่ว่า เอ่อต้องดูอะว่า ผ่านแล้วคือจะได้ไปลงไปลงในส่วนไหนเพราะนี่น่ามองภาพว่าไปอยู่ฝั่งตะวันออกกับตะวันตกแต่ถ้าเกิดว่า คุณสอบเป็นระดับแบบ นายพลเออไม่ใช่นายพลสิพูดผิด <laughs> สอบเป็นอ่าสมมติเป็นนายร้อยแล้วกันสอบนายร้อยสมมติเป็นคนสอบราชการสอบนายร้อยแล้วปรากฏว่าแบบเออ สอบแล้วค่ะแต่ว่าชื่อน่ะเอาไปลงไว้ที่ เอ่ออยู่กรุงตอนนี้อยู่กรุงเทพเอาชื่อไปลงไว้อยู่ที่ เอ่อทางโซน อยู่แถบฝั่ง ถ้าตะวันออกก็อยู่ฝั่งของอะไรเหรอ จำแผนที่กรุงเทพไม่ได้อะอยู่ฝั่ง อะไรนะ หนองแขมมีนบุรี ไหมไม่หนองแขมไม่รู้ว่าอยู่ตรงแนวแถวไหนก็พูดไปเรื่อยอะ <laughs> ไม่รู้แผนที่ประเทศเดี๋ยวเอาใหม่ สมมติว่านีน่าสอบเป็นข้าราชการแล้วก็คือนีน่าสอบติดชื่อของนีน่ามันอาจจะไปอยู่แถวโซนแบบฝั่งมีนบุรีหรือทางฝั่งของโซน นครปฐมอะไรประมาณเนี้ยมันจะอยู่ฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตกอะไรประมาณเนี้ยน่าจะมีเกณฑ์ประมาณนั้นนะคะเอาง่ายๆแบบนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวต้องไปเปิดดูแผนที่ประเทศไทยแผนที่โลกก็แหละ เออนะคะโอเคต่อไปขอดูเป็นเอ่ออาชีพธุรกิจส่วนตัวแล้วกันเนาะบางคนที่ทำธุรกิจธุรกิจส่วนตัวอยู่นะคะ ว่าทำแนวไหนถึงจะรุ่งคือน่ามองว่าบางคนทำธุรกิจส่วนตัวนะคือที่น่าบอกเมื่อสักครู่เป็นธุรกิจของเอ่อของคนในครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่อะไรประมาณนี้หรือ import export เป็นธุรกิจออกแนวแบบ จิวเวลรี่อสังหาที่ดินบ้านรถหรืออาจจะเป็นลักษณะเหมือนแบบ อะไรนะความสวยความงามเปิดคลินิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือเป็นธุรกิจออกแนวแบบ อะไรนะขายข้าวสารเออโรงสีอะไรประมาณเนี้ยเออประมาณนั้นได้นะคะแล้วถามว่า ตอนนี้อยากจะไปเปิด ที่ใหม่ๆสาขาสองอะไรเงี้ยสมมติว่าบางคนอยากเปิดสาขาสองไปอยู่แถวโซนไหนถึงจะดีนี่น่าแนะนำไปทางโซนเอ่อของ ทิศเหนือที่คุณอยู่แล้วกัน ทิศเหนือที่คุณอยู่หรืออาจจะหมายถึงว่าถ้าข้ามถ้าข้ามจังหวัดไปเลยอยู่ทางโซนภาคเหนือแล้วกันนะคะโซนภาคเหนือหรืออีสานเหนืออะไรประมาณเนี้ยค่ะจะเหมาะกับคุณนะคะหรือภาคเหนือไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะถ้าอยู่โซนภาคกลาง อีสานใต้หรือภาคใต้เลยอ่ะจะค่อนข้างเงียบไม่ค่อยโดดเด่นนะคะ อันนี้คือชาวราศีมีนนะคะ โอเค เอ่อ ต่อไปบางคนบอกว่าอาจารย์หนูไปสมัครงานเอาไว้อะเป็นพนักงานลูกจ้างพนักงานประจำแล้วมีเกณฑ์จะได้ไหม คือมองว่า ขอดูซินี่น่าถามเผื่อให้บางคนนะ จะได้ไหมนะคะ ยังไม่ได้ ต้องรอรอบหน้า คือหรืออาจจะหมายถึงว่าบริษัทที่คุณไปสมัครไว้อาจจะยังไม่ได้ หรืออาจจะหมายถึงว่าแบบคงต้องรอ รอการสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งหรืออะไรประมาณเนี้ย เพราะว่านีน่ามองว่ารอบแรกที่คุณไปสมัครหรือคุณไปยื่นอะไรเอาไว้เนี่ยยังไม่ผ่านนะ อืม อันนี้คือนีน่ามองภาพโดยรวมให้ฟังนะคะ เอาจากกระแสจิตที่บางคนส่งคำถามเข้ามาแล้วกันเนาะ <laughs> โอเค อ่ะ มีอะไรอีก หืม มีอะไรอีกไหมเอ่ย เดี๋ยวขอดูซิ เอ่อ ธุรกิจส่วนตัวบอกไปแล้ว ข้าราชการบอกไปแล้ว เอ่อ พนักงานลูกจ้างบอกไปแล้ว อืม มีอะไรอีกไหมเหรอ ไม่น่าจะมีแล้วนะ ประมาณนี้เนาะ ของชาวราศีมีน น่าจะเป็นประมาณนี้ อ่า โอเค อันนี้คือช่วงของดวงปีหกห้านะ โอเค ถ้าไม่มีแล้วนี่น่าจะได้ขอพักเบรกไปกินข้าว ยังไม่ได้กินข้าวเลย ต้องบอกจริงๆ อืม ขอกินน้ำแป๊บนึง อืม โอเค งั้นก็มีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขอ เอ่อ ทิ้งท้าย ขอให้ลูกศิษย์ทุกท่านนะคะ ยึดมั่นตั้งมั่นในคำว่าศีลห้า และคุณจะพบแต่คำว่าสิ่งดีๆเข้ามาในชี-ในชีวิต เอ่อ ทุกอย่างเลย บางคนสงสัยว่านีน่าเป็นใครอะไรยังไง ก็ลองเข้าไปดูในชุมชนของนีน่าดูนะ ในช่องของนีน่า ในชุมชน ในชุมชนนีน่าจะโพสต์เรื่องราวอะไรบางอย่างเอาไว้ให้ฟังด้วยเนาะ เผื่อมีข้อคิดหรือแง่คิดดีๆให้กับพวกคุณด้วยนะ โอเค แล้วเจอกันใหม่นะคะ ใน เอ่อ ในคลิปหน้า อี พี หน้านะคะ ชาวราศีมีนนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย